เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เอาน้ำใส่แล้ว ต้นงามงามพี่น้องจ้ะ ต้นกะใหญ่ ลำกะใหญ่เลยพี่น้อง ถืกขี้งัวแม่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง แตกกอ เห็นบ่พี่น้อง แตกกอออกไปอีก แพงโกล่าเฮาค่ะ ผู้ใดมีพื้นที่นาโนนนาหยังก็ปลูกโลดเด้อค่ะ บ่ต้องลังเลดอกค่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำมันก็บ่ได้ผล เฮาเอาหญ้าตัวนี้ไปลง แพงโกล่าไปลง คือไถรอบเดียว แล้วเฮาก็ปลูก แล้วเฮามีแต่ตัดกับตัดแม่พี่น้อง มีแต่ใส่น้ำ ใส่ฝุ่น ใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆ เฮาบ่ได้มาขายไถพ่นหลายเทื่อ คือเฮาเฮ็ดนา หม่องนาโนนแม่นเฮาสิเฮ็ดไปมันก็บ่ได้ผลค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่เพ็ญมารีวิวอัปเดตหญ้าแพงโกล่าจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะ ที่เฮาน้ำเข้าแต่รอบก่อนตั้งแต่วันที่ 12 แม่ค่ะ ที่ว่าเอาขี้ฝุ่นขี้งัวโหยแล้วก็เอาน้ำเข้ารอบก่อน เห็นบ่ค่ะ ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแม่ค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เอาน้ำใส่แล้ว ต้นงามงามพี่น้องจ้ะ ต้นกะใหญ่ ลำกะใหญ่เลยพี่น้อง ถืกขี้งัวแม่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง แตกกอ เห็นบ่พี่น้อง แตกกอออกไปอีก แพงโกล่าเฮาจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่เพ็ญสิพาย่างเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สวนแม่เพ็ญกับพ่อมาเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ เป็นตาดีใจอยู่พี่น้อง ถืกปุ๋ยขี้งัว มีแต่ต้นใหญ่ๆเลยพี่น้อง กำลังสิแตกกอ มื้อนี้ก็มาเอาน้ำเข้ามาอีกเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันขวบอาทิตย์แล้วเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่พี่น้อง เอาน้ำเข้า อันทางมันลงมันก็สิน้ำหลายค่ะพี่น้อง น้ำท่วมเลย เดี๋ยวมันก็ยุบลงคือเก่าล่ะค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญสิพาย่างเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะ เนี่ย มื้อนี้ก็เอาน้ำมาเข้าอีก เพราะว่ามันเป็นรอบอาทิตย์ มื้อนี้วันที่ 20 แล้ว มันได้อาทิตย์กว่าแล้วค่ะพี่น้อง ก็ได้เอาน้ำเข้าอีก แต่ว่าเป็นตาดีใจเด้พี่น้องจ้ะ เห็นต้นหญ้าแล้ว โอ้ย สะออนพี่น้องเอ้ย คันมีที่ได้หลายปลูก 9 ไร่ 10 ไร่คือสิคัก เห็นบ่พี่น้อง ขี้ฝุ่นใส่ งามเด้พี่น้อง เพราะว่าเอาน้ำใส่ตลอดก่อนแล้วก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นตอ คือตัดตอแรกไปแล้วค่ะ นี่เป็นตอที่สองเลยค่ะ สิขึ้นมานี่ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจังใดแม่เพ็ญสิคอยอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มาเอาน้ำเข้าอีกค่ะ เห็นบ่พี่น้อง อันนี้ไฮ่นี่ ไฮ่นี่บ่หนาปานใดพี่น้องเห็นบ่ แต่ที่แรกมันสิมีเกิดหญ้าอื่นหลาย บาดนี้หญ้าแพงโกล่ากำลังเริ่มขึ้นพี่น้องเห็นบ่ เฮาตัดไปรอบแรกแล้ว เฮาขี้ฝุ่นขี้งัวมาโรยพี่น้องเห็นบ่ เนี่ย ก็มันก็สิห่างๆ ประมาณนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวต่อไปมันก็สิถี่เองพี่น้อง คันเป็นตอสองตอสามไป เห็นบ่พี่น้อง กำลังสิท้าวเครือไหมค่ะ เนี่ย เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง หม่องใดหญ้าอื่นบ่หลายก็มีแพงโกล่าหลาย หม่องใดหญ้าอันอื่นมันเกิดหลายตอรอบแรกเนาะค่ะเนาะ มันก็สิมีแพงโกล่าหน่อยๆ แต่ว่ามันก็สิท้าวเครือไปเด้พี่น้อง เห็นบ่ นี่ค่ะ กำลังสิท้าวเครือเด้พี่น้อง เพราะว่าเฮาใส่ขี้ฝุ่นแล้ว นี่เห็นบ่พี่น้อง ไอ้ซุมหม่องมันหนาๆ มันก็สิมีหลาย หญ้าอื่นก็สิน้อย เห็นบ่พี่น้อง ก็สะออนคือหยังนี่เด้อค่ะ กำลังเขียวงาม เห็นบ่ค่ะ ผู้ใดมีพื้นที่นาโนนนาหยังก็ปลูกโลดเด้อค่ะ บ่ต้องลังเลดอกค่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำมันก็บ่ได้ผล เฮาเอาหญ้าตัวนี้ไปลง แพงโกล่าไปลง คือไถรอบเดียว แล้วเฮาก็ปลูก แล้วเฮามีแต่ตัดกับตัดแม่พี่น้อง มีแต่ใส่น้ำ ใส่ฝุ่น ใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆ เฮาบ่ได้มาขายไถพ่นหลายเทื่อ คือเฮาเฮ็ดนา หม่องนาโนนแม่นเฮาสิเฮ็ดไปมันก็บ่ได้ผลแม่พี่น้อง แต่ก่อนนี่ หม่องนี่มันสิเป็นนาโนน ไอ้พ่ออยู่เฮือนน่ะ เพิ่นสิบ่เฮ็ดนาแม่ค่ะ เพิ่นปล่อยเป็นนาเหือไว้ ก็เลยขอเพิ่นว่าให้เอาแพงโกล่าลงแหน่ ปลูกแพงโกล่าพอได้ให้งัวแหน่ เพิ่นก็เลยโอเคแม่ค่ะ พี่น้อง ก็เลยมาไถ เห็นบ่ มันเป็นพื้นที่จอกออกแจ๊กแอกทางโน้นแม่พี่น้อง อันนี้มันเป็นหนองสาค่ะ แต่ว่าทางท่งนี่ก็เป็นดำนา เฮ็ดนาค่ะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นที่ออกจอกแอกแกกที่เพิ่นบ่เฮ็ดนาแม่ค่ะ ก็เลยมาลงแพงโกล่า นี่แหละค่ะพี่น้อง ลงแพงโกล่าไป มันได้ตอแรกอะแม่ก็ตัดไปแล้ว อันนี้เป็นตอสองค่ะนี่พี่น้อง ฝุ่นขี้งัวงามอีหลีพี่น้องเห็นบ่ กำลังสิท้าวเครือไปเด้ค่ะ กำลังเหงาใหญ่ คันน้ำคันฝุ่นคันปุ๋ยเสมอมันก็สิงามอยู่พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวจังใดว่างๆ แม่ก็สิคอยอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ อันนี้สำหรับสวนพ่อมาแม่เพ็ญค่ะ จังใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ กำลังเขียวงามพี่น้อง ฝากติดตามแหน่ค่ะ ว่าพี่น้องเป็นที่จ๊อกอ๊อกแจ๊กแอ๊กแม่ก็ปลูกไป เฮ็ดไป เอาน้ำโซลาร์เซลล์ลงมาใส่ค่ะ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวแม่ก็สิคอยอัปเดตให้ฟังให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ซั่นก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ